แม้ว่าเรื่องของการประชุมสองสภาของจีนจะจบลงไปแล้ว แต่ว่าจริงๆดูเหมือนยังคงมีปัญหาความท้าทายใหม่ๆที่ยังเกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะกรณีล่าสุดที่มีสหรัฐอังกฤษแล้วก็ออสเตรเลียเขาตกลงกันนะคะ ในเรื่องของแผนการส่งมอบเรือดำน้ำพลังนิวเคลียร์ให้กับออสเตรเลีย ขณะที่สหรัฐเขาก็ยังคงคลางแคลงเรื่องของเทคโนโลยีกับการจารกรรมของจีนด้วย แล้วก็ยังมีเรื่องคาราคาซังต่อไปก็คือเรื่องของไต้หวันค่ะ ซึ่งนักวิเคราะห์เนี่ยก็มองนะคะว่าสหรัฐอาจจะใช้ไต้หวันเป็นฐานจารกรรมของจีนได้เช่นกัน คุณชิปจิตนิยมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญทุกประเด็นในเรื่องเหล่านี้กันค่ะ
ผมเรื่องไต้หวันเนี่ยไม่เกี่ยวกับสภาประชาชน
ครับ
นะครับผมเพราะยังไงอันนี้เป็นนโยบายของจีนอยู่แล้ว และจีนก็แค่ตอกย้ำจุดยืนเดิม แต่ทีนี้ผมมีประเด็นที่อาจจะต้องบอกว่ากังวลนิดนึง
ครับ
เมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะครับผมเราจะเห็นว่ามันมีคลิปบอลลูน
อา
ที่บินเหนือน่านฟ้าสหรัฐอเมริกา
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับผมและสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เอา missile
อา
ยิงสอยมันลงลงมาใช่ไหมครับคือตอนยิงร่วงอ่ะผมไม่ได้คิดอะไรหรอกครับ
อือฮึ ครับ
แต่พอจีนบอกว่ามันเป็นบอลลูนที่ใช้ในการสำรวจสภาพอากาศ
อือฮึ
อันนี้เริ่มคิดละเพราะว่าไต้หวันเนี่ยไม่ได้อยู่แค่เฉพาะในเกาะ
ครับ
นะครับผมไต้หวันเนี่ยเคลมพื้นที่เดียวกับจีนในทะเลจีนใต้ด้วย
อืม
นะครับก็คือเคลมใน dash line เหมือนกัน
อา
นะครับผมแล้วหนึ่งในเกาะที่ไต้หวันครองอยู่ในทะเลจีนใต้ณปัจจุบันนี้ชื่อว่าเกาะไทผิง
อืม
นะครับชื่อพื้นเมืองเรียกว่าอิตัวบ้า
อืม
นะครับต่ออิตัวบ้าเนี่ยณปัจจุบันนี้ไต้หวันได้สร้างเป็นสถานีทดสอบสภาพอากาศ
อ๋อ ใช้ข้ออ้างเหมือนกัน
อันเนี้ยผมไม่แน่ใจอันเนี้ยผมไม่แน่ใจเลยจริงๆว่าว่าว่าถ้าเป็นแบบนี้
ครับ เหรอครับ อือ ๆ ๆ อืม
อนาคตของไต้หวันจะเป็นยังไง
อืม
เพราะว่าจีนก็ถือว่าอเมริกาทำแบบเดียวกัน
ใช่
จีนก็จะทำแบบเดียวกันเหมือนกันถ้าเกิดว่ามีอะไรโผล่ออกมาจากเกาะนี้
อือฮึ
ซึ่งซึ่งอันเนี้ยมันก็จะทำให้เป็นประเด็นที่อาจจะเป็น flash point
ครับ
ที่อาจจะนำไปสู่บานปลายสู่ความขัดแย้งอะไรกันได้ง่ายขึ้น
กลับกันนะครับ อเมริกามีสิทธิ์จะคิดไหมครับว่า จีนเองก็พยายามกดดันอเมริกา อเมริกาจะรู้สึกอย่างนั้นไหมครับ?
ย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยก็คือตอนนั้นโดนัลด์ทรัมป์เป็นประธานาธิบดี
ใช่
ใช่ไหมครับผมแล้วเขาได้มีการประกาศว่าเทคโนโลยีของจีนเนี่ยเป็นอะไรที่น่ากลัวถามว่าทำไมสหรัฐอเมริกาถึงคิดอย่างนั้นนะครับ
อืมอือฮึ
เป็นส่วนหนึ่งที่จีนเองก็พลาดปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยคนที่ไป provide หลักฐานนี้ให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยคือหลี่เค่อเฉียง
หือ
ตอนนั้นเนี่ยจีนกำลังพูดถึงเรื่องการปฏิรูปกองทัพ
ครับ
แล้วมันมีอยู่เนื้อหาหนึ่งนะครับผมที่มันมาจากการประชุมคณะกรรมการการเตรียมคณะครั้งที่สามของสมัยที่สิบแปด
อือฮึ
คือเรื่องของการบูรณาการภาคทหารกับภาคพลเรือนว่าต่อจากนี้ถ้าจะรบ
อืม
ภาคทหารกับภาคพลเรือนต้องบูรณาการกัน
อืม
ต้องไปด้วยกันอีกส่วนหนึ่งครับเป็นความริเริ่มของหลี่เค่อเฉียงเอง
อืม ครับ
คือ Made in China Made in China ก็คือว่าจีนเป็นตลาดแรงงานของโลก
ครับ
แบรนด์ทุกแบรนด์ เอาฐานการผลิตมาไว้ที่จีน
อือฮึ
แล้วก็สร้างว่า Made in China
อา
ซึ่งถ้า Made in China แบบนี้นะครับ ฐานรายได้ของประชาชน ฐานรายได้ของประเทศจีน มาจากการลงทุนจากต่างชาติ
ใช่
มาจากการขายภาคแรงงาน ซึ่งมันโตได้แค่นี้
อืม
มันจะโตมากกว่านี้ไม่ได้
ครับ
ถ้าจะโตมากกว่านี้ได้ คุณต้องใช้ เอ ไอ คุณต้องใช้การพัฒนาด้านเทคโนโลยี
สมัยใหม่
สมัยใหม่ ต้องใช้
ใช่
ซี แอนด์ ดี มากขึ้น
ครับ
หลี่เค่อเฉียงเลยผุดขึ้นมาว่าต่อจากนี้จีนจะไม่เอาละ Made in China
อืม
แต่จะเป็น Created in China
อา
คือทุกอย่างสร้างขึ้นมาในจีนนะครับ จะสร้างเทคโนโลยีเป็นของตัวเองขึ้นมา
ไม่ใช่ Made in คือชาติไหนมาทำก็ได้อืม
ใช่จะเป็น Created in China ซึ่งอันนี้เป็นชื่อแรกของนโยบายที่ชื่อ
ครับ
Made in China สองพันยี่สิบห้า ทีนี้เนี่ยปัญหาคือในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย
ครับ
หลี่เค่อเฉียงเขาพูดเรื่องนี้ไว้ด้วยกัน
อ๋อ
เอาสองเรื่องนี้มารวมด้วยกัน
อืม
จีนจะเน้นพัฒนาเทคโนโลยี เน้นพัฒนา เอ ไอ ในทางกลับกัน เน้นการบูรณาการระหว่างภาคทหารกับภาคพลเรือน
อือฮึ ครับ
ทรัมป์ก็เลยเห็นแล้ว โอ้
อ๋อ แสดงว่ามันคาบเกี่ยวกัน แยกกันไม่ได้เลย
คุณพัฒนาเทคโนโลยี
<chuckles>
และเทคโนโลยีคุณก็ไปใช้ในภาคการทหารด้วย
ครับ อือฮึ
เพราะฉะนั้นแบนเทคโนโลยีจากจีน
ผมติดตามผลงานของอาจารย์ อาจารย์ค่อนข้างที่จะสนใจเกี่ยวกับเรื่องของกองทัพพอสมควร
ครับ
กองทัพปลดแอกประชาชน แม้แต่วิธีการที่เรียกว่า ซอฟต์พาวเวอร์ ละมุนแบบกองทัพปลดแอกประชาชนเนี่ยนะครับ มันจะเชื่อมโยง มันจะคาบเกี่ยวกับ อย่างกับการปฏิรูปครั้งนี้ อะไรยังไงบ้างไหมครับ?
ณตอนนี้เนี่ยเราเห็นว่ากองทัพได้งบประมาณมากขึ้น แต่วิถีของกองทัพณปัจจุบันนี้ยังไม่เปลี่ยน
อืม ครับ
หมายถึงว่าการพัฒนาจากเดิมในปี สองพันสิบสี่ นะครับที่มีนโยบายปฏิรูปกองทัพออกมาเนี่ยมันยังไม่มีการปฏิรูประลอกใหม่ ณตอนนี้นะครับกองทัพเรือมีบทบาทมากขึ้น
ครับ
กองทัพบกมีบทบาทน้อยลง
อืม
อันนี้คือดำริของสีจิ้นผิงเองเลย
อ๋อ ครับ
ในปี สองพันสิบสี่ นะครับเขาบอกถ้าจีนจะเป็นประเทศมหาอำนาจ ไม่มีประเทศมหาอำนาจใดในโลกนี้นะครับผมที่ให้ความสำคัญกับกองทัพบก
ครับ ต้องกองทัพเรือเหรอครับ?
กองทัพเรือสิครับ
อืม ๆ
ในอดีตในช่วงล่าอาณานิคมสหราชอาณาจักรกองทัพเรือก็เป็นเอกใช่ไหมครับสหรัฐอเมริกา
ใช่ ใช่ๆอืม
ณปัจจุบันนี้คนที่คุมน่านน้ำสากลก็คือกองเรือของสหรัฐอเมริกา
อืม
ปัจจุบันนี้สหรัฐอเมริกามีเรือบรรทุกเครื่องบินซึ่งเป็นตัวที่วัดแสนยานุภาพ
ใช่ ใช่ๆใช่
เยอะที่สุดในโลกปัจจุบันนี้จีนมีอยู่แค่สาม
อา
แต่สามนี่คือในสมัยสีจิ้นผิงด้วยนะฮะ
อือฮึ
ที่ที่ดำริว่าจะต้องมีนะครับ
อา
สิ่งที่มันเกิดขึ้นในยูเครนนะครับผมจีนก็เห็น
อือ
ทั่วโลกก็เห็น
อือฮึ
ขีปนาวุธมีบทบาทมากขึ้น
ครับ
นะครับรัสเซียเนี่ยมีการยิงขีปนาวุธมานำร่องตลอดแล้วกองทัพบกคือค่อยมาตามเก็บที่หลังซึ่งในเหล่าทัพของของกองทัพปลดแอกประชาชนเองเนี่ย
ใช่ ครับ
ก็มีเหล่าทัพขีปนาวุธเพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้ครับว่าณตอนนี้เนี่ยบทบาทของกองทัพขีปนาวุธของกองทัพปลดแอกประชาชนจะมีมากขึ้นกองทัพขีปนาวุธนี้เนี่ยคุมระเบิดนิวเคลียร์ของของของจีนไว้ด้วย
อือฮึ
ดูแลยุทโธปกรณ์ที่เรียกว่าอาวุธนิวเคลียร์ไว้นะครับผม
อ๋อครับอืม
ทีนี้พอพูดถึงเรื่องอาวุธนิวเคลียร์นะครับสิ่งที่จีนกังวลนะครับแล้วก็ประกาศมาอย่างชัดเจนนะตอนนี้ก็คือเรื่องออกุส
อือฮึ
นะครับผมออสเตรเลีย
อังกฤษ
อังกฤษแล้วก็สหรัฐอเมริกานะครับผมเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยทางออกุสเนี่ยกำลังจะขยับว่าจะส่งต่อเรือดำน้ำนิวเคลียร์ให้กับออสเตรเลีย
ครับ ครับ อา
นะครับซึ่งอันนี้ผิดกฎหมายระหว่างประเทศ
อืม
เพราะว่าออสเตรเลียเนี่ยไม่ใช่ประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์
อือฮึ
นะครับส่วนที่สัญญาว่าด้วยการไม่แพร่กระจายอาวุธนิวเคลียร์
ครับ
นะครับผม
อืม
ออสเตรเลียไม่ใช่ประเทศที่ได้รับอนุญาตให้มีอาวุธนิวเคลียร์
อืม
ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย
ครับ
น่าสนุกน่าดูครับผมว่าถ้าเกิดสหรัฐอเมริกาเอาไปให้จริงเนี่ยจีนจะเล่นยังไงต่อ
โอ้ น่าสนใจ
นะครับ
ครับ
ซอฟต์พาวเวอร์ของกองทัพปลดแอกประชาชนนะครับผมคือสิ่งที่เรียกว่างานการเมืองของกองทัพปลดแอกประชาชน คือภายหลังจากทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เป็นต้นมานะครับผมจนคาบเกี่ยวมาปี สองพัน ต้นๆเนี่ยนะฮะ
อืม
กองทัพจีนเนี่ยเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของของวิถีสงคราม คือนอกเหนือจากอาวุธแล้ว คุณจะต้องทำสงครามอีก สาม ส่วนก็คือ
อืม
หนึ่ง สงครามจิตวิทยา
อา ครับ
บั่นทอนความเป็นอันหนึ่งในเดียวกันของศัตรู สอง สงครามสื่อมวลชน
อือฮึ
ข่าวณปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในอาวุธสงคราม
อือฮึ
นะครับสงครามสื่อเราจะเห็นกันอยู่
ใช่ครับ
นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในยูเครนเราเห็นบทบาทของสื่อชัดเจนมากนะครับบางทีเนี่ยบางฝ่ายได้เปรียบแต่สื่อสามารถรายงานได้เป็นฝ่ายที่เกือบจะแพ้แล้วก็เป็นได้
ครับ อืม อือ
นะครับสามคือสงครามข้อกฎหมาย
อา
นะครับผมซึ่งก็คืออย่างกรณีออกุสที่ผมเล่าให้ฟังนี่แหละ
อืม
นะครับผมหรือกรณีทะเลจีนใต้ที่จีนก็อ้างกฎหมายว่าของจีนเนี่ยประกาศตั้งแต่ปี
ครับ
หนึ่งเก้าสี่หก สี่เจ็ด นะครับผมแต่กฎหมายทะเลเพิ่งมาปี หนึ่งเก้าแปดสอง
อือฮึ
และ หนึ่งเก้าแปดสอง จะมาบังคับกับจีนที่ประกาศก่อนหน้านี้แล้วไม่มีใครอ้าไม่มีใครแย้ง
อืม
อันนี้ไม่ยุติธรรมกับจีนแล้วหรือทั้งสามสงครามนะครับผมที่เป็นสงครามใหม่ที่เป็นงานการเมืองของกองทัพปลดแอกประชาชนเนี่ยนะครับมันอยู่ภายใต้ร่มของแนวคิดที่ว่าด้วยการบูรณาการระหว่างภาคพลเรือนกับภาคทหาร
อืม
ที่เริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่
ครับ
ครับผม